จะให้สู้เขาคงไม่ไหว หาอะไรไม่สู้หาคนที่อยู่ในใจ ไม่น่าเลยวันนั้น ว่าความฝันแสนไกลไปถึงคำว่า yes I do ฉันก็เพิ่งรู้ ว่าในใจของเธอมีคนที่เขายืนอยู่ตรงนั้น บอกตัวเองต้องรอ
ค่ะและผู้เชิญรางวัลนะคะคุณลาเต้กฤษดาธนากรค่ะ วันนี้ดีใจนะคะ อย่างที่เราบอกไปค่ะ FC Land ของเราทางด้านหลังนะคะ ตอนนี้แฟนคลับได้ใกล้ชิดกับศิลปินดาราที่ชื่นชอบนะคะ หลายท่านเลยทีเดียว นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสอันดีค่ะ ที่แฟนคลับทุกท่านนะคะ จะได้ใกล้ชิดกับบรรดาศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะซึ่งวันนี้ก็มีมากมายหลายท่านเช่นเดียวกันค่ะ
คือบรรยากาศอบอุ่นมากเลยนะคะ และต้องบอกว่าแฟนคลับนี่แหละคือผู้ที่ช่วยกันโหวตนะคะ ให้ศิลปินดาราที่ชื่นชอบนะคะ
ค่ะ
พวกเขาก็ได้ช่วยกันโหวตเพื่อให้ได้รับรางวัล และต้องบอกแบบนี้นะว่าความเป็นไอดอลนะ
ค่ะ
ถ้าครองใจแฟนคลับมากเท่าไหร่นะ ก็คือเป็นพลังใจกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแฟนๆนะคะ
และขออนุญาตนะคะสำหรับ
ค่ะ
Superstar Legendary Female นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ประกาศรางวัลค่ะ คุณมณิกาเศรษฐบุภาค่ะ เรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญผู้เชิญรางวัลค่ะ คุณลาเต้กฤษดาธนากรค่ะ
มาพร้อมกับ ผู้เชิญดอกไม้นะคะ คุณทอฟ้าวสิตาภาสารคุณค่ะ
รางวัล Superstar Female Couple 2025 ได้แก่ คุณฝ้ายพีรญาและคุณโยโกะอภัสราค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้องฝ้ายกับน้องโยโกะนะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเลย
ปังมากนะคะ ฝ้ายพีรญา
เอาละค่ะ แล้วก็ขอ แฟนคลับวันนี้มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เสียงดังมาก เอาค่ะ ต้องขอเรียนเชิ ผู้มอบรางวัลด้วยนะคะ คุณกิติเมธรุ่งธนิเกียรติประธานที่ปรึกษาบริษัท SRK Multimedia จำกัดมหาชนค่ะ ขอเรียนเชิญเสติงค่ะ
วันนี้ก็ FC ก็มาแน่นนะคะ เพราะว่าน้องฝ้ายไม่ค่อยได้ออกงานด้วยเนาะคิดถึง FC ด้วยวันนี้สมมงมากจริงๆนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
เชิญพูดอะไรสักนิดนึงนะคะน้องฝ้ายค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะ ที่ให้รางวัลอันทรงเกียรตินี้กับฝ้ายนะคะ รางวัลนี้จะขาดแฟนๆไปไม่ได้เลย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะรางวัลนี้ฝ้ายก็ขอมอบให้กับแฟนๆทุกคนค่ะ We did it. It's for you. ขอบคุณค่ะ Thank you.
ยินดีกับฝ้ายด้วยนะคะ
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ น้องฝ้ายมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะ ยังมีอีกหนึ่งท่านนะคะ น้องโยโกะค่ะ วันนี้น้องโยโกะนะคะ ฝากคลิป VTR มาฝากแฟนๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโยโกะอภัสรานะคะ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับรางวัล Super Female Couple 2025 ค่ะ จนถึงวันนี้โยได้รับความรักจากแฟนๆมาโดยตลอด และโยก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆสำหรับแรง support นะคะ หลังจากนี้โยก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะหวังว่าทุกคนจะรอติดตามผลงานนะ
นี่นะคะ ยินดีทั้งฝ้ายแล้วก็คุณโยโกะด้วยนะคะ
จากซีรีส์แบงค์เติมความน่ารักลงในช่องว่าง YouTube ช่อง Nine Star Studio
ได้ เดี๋ยวเราจะทำให้อันหนึ่งเกลียดเรา แล้วมองตัวเป็นฮีโร่แทน พอใจยัง บอกว่าไม่ได้โกรธไง
ไม่ได้โกรธ งั้นก็แปลว่าเกลียด โห ทำไมอาหนึ่งใจร้ายกับเขาอย่างเงี้ย
เฮ้ยไปกันใหญ่แล้ว ไม่ได้เกลียด
ไม่ได้เกลียดก็แปลว่ารัก
อืม
ฟรีนสโรชา จากซีรีส์ The Royal ปิ่น ปิ่นภักดิ์ช่อง Workpoint หลิงหลิงศิริลักษณ์คอง จากซีรีส์ใจซ่อนรัก The Secret of Us ช่อง 3 HD
มีคนป่วยมากมายที่ต้องการคุณหมอคุณพยาบาลมาดูแล
และผู้ที่ได้รับรางวัล Best One Actress 2025 ได้แก่ คุณฝ้ายพีรญา มาลิซ้อนครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องฝ้ายนะคะ อีกหนึ่งรางวัลแล้วอะค่ะ
ฟาดอีกแล้วสมมงสมใจมาก
เรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะคะ คุณกิติเมธรุ่งธนิเกียรติประธานที่ปรึกษาบริษัท SRK Multimedia จำกัดมหาชนค่ะ
กล่าวอีกสักครั้งหน่อยนะคะ
กล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะ
แค่อยาก บอกว่ากว่าจะได้รางวัลนี้มามัน ไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องผ่านความพยายามผ่าน หลาย ๆ อย่างมา รางวัลนี้ ฝ้ายขอขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนนะคะ ที่คอยสนับสนุนคอย support ฝ้ายแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างฝ้ายในทุก ๆ ช่วงเวลา วันนี้ฝ้ายเองฝ้ายอยากบอกกับแฟน ๆ ของฝ้ายในทุก ๆ คนเลยนะคะว่าฝ้ายเองฝ้ายก็จะอยู่เคียงข้างแฟน ๆ ของฝ้ายเช่นกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ยินดีกับฝ้ายด้วยนะคะ โอ้
เป็นปีที่ปังๆมากๆเลยนะคะสำหรับปีนี้นะคะน้องฝ้าย
ปังมาก ปังแน่นอน
ยินดีด้วยค่ะ
นี่ นะคะยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณกิติเมธรุ่งธิติเกียรติประธานที่ปรึกษาบริษัท